อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัยนครน่าน ร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดสั่งจอง เหรียญพหูรมานรุ่นแรก ค่ายปักธงชัย รุ่นหนุมานโชคเหนือเมฆ เป็นรุ่น 4 ในสายหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เหรียญสัพพวิชาหลวงปู่มหาศิลารุ่นนี้ หลวงปู่มหาศิลาเขียนอักขระยันต์ประทับบนเหรียญให้เอง หลวงปู่มหาศิลาตั้งชื่อรุ่นให้ และหลวงปู่มหาศิลาแม่ตาอธิษฐานจิตให้ เหรียญรุ่นนี้ ด้านหน้าเหรียญจะมีความเหมือนกับรุ่นหนึ่งมากที่สุด ตัวอย่างเนื้อทองแดงเหรียญรุ่นหนึ่ง และตัวอย่างเนื้อชนวนเหรียญรุ่นหนึ่ง ซึ่งก็จะเหมือน กันกับเหรียญรุ่นพระหนุมานโชคเหนือเมฆค่ายปักธงชัยมาก วัตถุประสงค์ 1 เพื่อความเป็นสิริมงคลและขวัญกำลังใจเสริมขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ข้าราชการทหารตำรวจตระเวนชายแดน 2. เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญอันตราย เช่น การรบ การรักษาความสงบ สื่อถึงความกล้าหาญ ความเสียสละ และความศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องผู้ปฏิบัติหน้าที่ 3. เพื่อหารายได้สนับสนุนกิจกรรมของหน่วยงาน ระดมทุนเพื่อสร้างอาคาร สาธารณูปโภค พัฒนาค่ายหรือช่วยเหลือครอบครัวของกำลังพล ใช้เป็นทุนการศึกษาหรือสวัสดิการภายในองค์กร 4. สนับสนุนเพื่อสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับหน่วยทหารแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดน โดยพันเอกกิติศักดิ์ บังพิมาย ประธานที่ปรึกษาการจัดสร้าง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจจู่โจม กรมทหารพรานที่ 26 ค่ายปักธงชัย จากประสบการณ์เหรียญพหูรมานที่พลโทบุญสินพราชกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ได้จัดสร้าง และหลวงปู่มหาศิลาได้ปลุกเสก และได้มอบเหรียญให้กับทหารตระเวนชายแดนจนเกิดประสบการณ์ที่มีทหารเหยียบกับระเบิดและไม่ตาย และกระสุนยิงไม่เข้ากล่องใส่เหรียญพหูรมาน ระเบิดไม่ระคายผิว ซึ่งเหรียญพหูรมานมีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันจนเกิดกระแสเหรียญพหูรมานโด่งดังในชั่วข้ามคืน จนคนแห่เช่าหาเก็บกันจนเกลี้ยงแผงทำให้ราคาเช่าหาจากปกติหลักร้อยกลายเป็นหลักพันหลักหมื่นในชั่วพริบตา จากเหรียญพหูรมานหลวงปู่มหาศิลาสู่การจัดสร้างเหรียญพหูรมานวัดแจ้งในเป็นรุ่นที่ 2 และรุ่นที่ 3 ออกวัดคอนสาย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 4 ออกค่ายปักธงชัย เหรียญสัพพวิชาหลวงปู่มหาศิลา และรุ่นนี้หลวงปู่มหาศิลาได้อธิษฐานจิตปลูกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่ารอให้เหรียญที่มีประสบการณ์ก่อนแล้วค่อยเช่าหากันนะครับ เพราะพอถึงตอนนั้นราคาเช่าหาจะแพงอย่างแน่นอน อย่างรุ่น 2 รุ่น 3 ก็ถูกจองหมดในเวลาอันสั้น และราคาก็เริ่มแพงมากขึ้น ใครที่ไม่ทันรุ่น 2 และรุ่น 3 แนะนำเก็บรุ่น 4 เหรียญสวยงามมากเลยนะครับ คล้ายกับเหรียญรุ่น 1 มากนะครับด้านหน้า พิธีพุทธาภิเษกปลุกเสก 3 วาระ วาระที่ 1 วันที่ 11 กันยายน 2568 ณ ศาลพระเจ้าตากสิน ค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรี โดยได้รับความเมตตาจากเกจิร่วมพุทธาภิเษก 1. หลวงพ่อนัทวัดอ่าวใหญ่ 2. หลวงพ่อไพรวัน วัดหาดทรายแดง จังหวัดตราด 3. หลวงพ่ออ่อง ถ้ำเขาวงกฏ จันทบุรี 4. หลวงพ่อโสด วัดเขาหินโขง จันทบุรี 5. พระครูประหลัดจักรภพ กันตะสีโลวัดละมุด สมุทรสงคราม 6. พระครูชัยสิทธิวรคุณ วัดตะเคียนเตี้ยชลบุรี 7. พระประหลัดสุภชัย ศีละเตโชวัดใหม่กระทุ่มล้ม กรุงเทพ 8. พระครูใบดีกาสุพจน์ ฐานังกโร 9. พระอาจารย์แคแม่ตะจิตโต วัดสวนธรรมานุสรณ์ วาระที่ 2 วันที่ 15 กันยายน 2568 โดยได้รับความเมตตาจากเกจิดังสายใต้ สายเขาอ้อพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาจังหวัดตรัง เมตตาอธิษฐานจิตและเจิมแป้ง วาระที่ 3 วันที่ 19 กันยายน 2568 เวลา 9:09 นาทีได้รับความเมตตาจากหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เขียนยันตั้งชื่อรุ่นและการอธิษฐานจิตให้ มีครูบาอาจารย์ร่วมอธิษฐานจิต หลวงพ่อสมหมายขันติโก พระอาจารย์ชลันขันติโก พระครูบาดีกาสุพจน์ฐานังกโร พระอาจารย์แคแม่ตาจิตโตวัดสวนธรรมานุสรณ์ ณ ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลา จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมบุญเช่าบูชา รายการที่ 9 เนื้อชนวนมวลสารมหาปราบลุ้นเซอร์ไพรส์ บูชา 700 บาท รายการที่ 10 เนื้อตะปูสังฆวนรมหาอุดลุ้นเซอร์ไพรส์บูชา 500 บาท รายการที่ 11 เนื้อทองแดงลุ้น 72 รายการ บูชาลุ้นละ 300 บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่ม สถานะของตอนนี้มีพร้อมส่งของมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ สั่งวันนี้สามารถจัดส่งได้ทันที ใบรายการ จองมาแค่ 3 รายการนะครับ ก็คือรายการที่ 9 เนื้อชนวนมวลสารมหาปราบลุ้นเซอร์ไพรส์สร้าง 1,999 เหรียญ รายการที่ 10 เนื้อตะปูสังฆวานรมหาอุดลุ้นเซอร์ไพรส์สร้าง 9,999 เหรียญ รายการที่ 11 เนื้อทองแดงลุ้น 72 รายการ สร้าง 1,999 เหรียญ ลุ้นเนื้อหลักอยู่ 4 เนื้อ ก็จะมีเนื้อทองแดงรมดำ ทองแดงผิวไฟ ทองแดงผิวรุ้ง และทองแดงโบราณ แต่ถ้าเราแยกย่อยออกมาก็จะมีให้ลุ้นมากถึง 72 รายการนะครับสำหรับทองแดง รายการลุ้น รูปตัวอย่างรูปนี้จะเป็นรายการที่ 9 เนื้อชนวนมวลสารมหาปราบลุ้นเซอร์ไพรส์ บูชา 700 บาท สร้างจำนวน 1,999 เหรียญ รูปตัวอย่างรูปนี้เป็นรายการที่ 10 เนื้อตะปูสังฆวานรมหาอุดลุ้นเซอร์ไพรส์บูชา 500 บาท สร้างจำนวน 9,999 เหรียญ สำหรับรูปนี้จะเป็นรายการที่ 11 เนื้อทองแดงเขาจะลุ้นอยู่ 72 รายการนะครับ บูชาลุ้นละ 300 บาท สร้างจำนวน 19,999 เหรียญ ลุ้นเนื้อหลักๆเลยก็จะมีอยู่ 4 เนื้อก็คือ มีลุ้นเนื้อทองแดงรมดำ แล้วก็จะมีลุ้นเนื้อทองแดงผิวไฟ ลุ้นเนื้อทองแดงผิวรุ้ง ลุ้นเนื้อทองแดงโบราณ แต่แยกย่อยออกมาให้เราลุ้นมากถึง 72 รายการนะครับสำหรับรายการทองแดงลุ้น ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ